เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
14:12 น.นายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรปัดตอบปมคำสั่งคืน4กรมในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้จุรินทร์ขณะจุรินทร์ชี้เป็นไปตามคำสั่งนายกรัฐมนตรี 14:27 น.รัชดาเผยน้ำท่วมคลี่คลายแล้ว14จังหวัดนายกรัฐมนตรีสั่งเร่งสำรวจความเสียหายฟื้นฟูเยียวยาประชาชน 14:34 น.แพทริเซียผู้อำนวยการสบน.เผย S&P คงอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยที่ BBB+ คาด GDP ปีนี้ขยายตัวร้อยละ 1.1 ขณะปี 2565 ถึง 2567 จะโตเฉลี่ยร้อยละ 3.6 จับตาเสถียรภาพทางการเมือง 14:40 น.จังหวัดขอนแก่นอ่วมน้ำชีล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชนเป็นวงกว้างมากขึ้นซัดถนนสายร่องรอยต่ออำเภอพระยืนขาดล่าสุด 14:53 น.อธิบดีกรมการค้าภายในลงพื้นที่ตลาดยิ่งเจริญพบราคาผักช่วงกินเจปรับขึ้นเล็กน้อยเหตุน้ำท่วมขณะพ่อค้าแม่ค้าเผยการจับจ่ายปีนี้ลดลงจากปีก่อนร้อยละ 30 ถึงร้อยละ 40
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup